มุมละหัว มุมละเต้า มุมละหัวนมนะคะ เช็ดโดยเน้น ตรงรูนมนะคะ ขั้นตอนที่สอง ตอนที่สองอะไรคะ
จุ่ม จุ่มหัวนมด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ
น้ำยาฆ่าเชื้อก็ควรจะแยก ก่อนรีดกับหลังรีด เพราะถ้าเกิดก่อนรีดเนี่ยบางทีเราเช็ดไม่สะอาดใช่ไหม มันจะมีขี้วัวอยู่ แล้วขี้วัวมันจะลงไปในนี้ ถ้าเราเอาอันนี้ไปจุ่มหลังรีดก็เหมือนเอาขี้วัวจากอันแรกไปใส่อันสุดท้ายที่สะอาดแล้ว มันก็จะเป็นเหมือนกับเอาเชื้อเข้าไปในเต้านมเนาะต่อไป ขั้นตอนที่3ค่ะ
รีดนมต้นออกเต้าละ2-3 ครั้ง
รีดนมต้นออก ก็พยายามรีดใส่ภาชนะหรือว่าคู่ถังหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าอย่ารีดลงพื้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดรีดลงพื้นเนี่ยเป็นการกระจายเชื้อโรค ขั้นตอนที่4ค่ะ
ตรวจด้วย CMT
ตรวจ CMT ไม่ต้องตรวจทุกวันนะคะ ตรวจ 15 วันครั้งหนึ่งหรือว่าเดือนละ2ครั้งนะคะ ควรตรวจทุกตัวทุกเต้านะคะ อย่าสุ่ม เพราะว่าเราสุ่มอาจจะไม่เจอตัวที่มันเป็นก็ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไป ขั้นตอนที่5เช็ดหัวนมค่ะ เช็ดหัวนม สวมหัวนมหรือเปล่า ขั้นตอนที่6พี่เสื้อเขียวค่ะ พี่เสื้อเขียว แนมเห็นปะคะ อ๋อ แนมบ่เห็น ใส่แว่นตา เช็ดหัวนมให้สะอาด เอ้า สติ๊ปครับ ถึงนี่แล้ว ต่อไป สวมหัวนมแล้ว สุดท้าย จุ่มเต้าหลังรีด คนละขวดเด้อ คนละขวด จุ่มเต้าหลังรีด เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ควรจะให้วัวเนี่ย ยืนก่อน ยืนสักครึ่งชั่วโมงก่อน อาจจะกินหญ้ากินฟางอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเต้านมมันยังไม่ปิดทันทีเนาะ ถ้าเกิดว่ารีดเสร็จปุ๊บไปนอนปั๊บ หัวนมเต้านมมันยังเปิดอยู่ รูนมประตูมันยังปิดไม่สนิท มันยังเปิดอยู่ เชื้อโรคก็จะเข้าไปได้ง่าย แล้วก็ทำให้เป็นแมสได้ง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ใครอยากลอง